ถ้ามีดอก ปีแล้วไม่มี
เนี่ยแล้วสีอย่างงี้โอเค เนื้อทุเรียนถ้าดีต้องสีแบบนี้ ของเนื้อเยื่อนะ
ก็ ส่วนนี้โอเค
นะ
ไม่มีเชื้อราบ้างนิดหน่อยแต่ว่า <coughs> เป็นเนื้อที่ดีมาก
เพราะว่าคนคนคนพ่นอยู่เขาโอเคนะตั้งแต่ที่ผมพ่นไม่ได้ผมต้องให้เขาพ่นแล้วอะ ไม่ใช่พ่นเดินสายเลยครับเครื่องพ่นยา
ไอ้ต้นนี้ที่ที่บอกว่าเคยจะตายใช่ไหมพี่
ครับ เพราะปกติถ้าถ้าผมไม่ล้มเขาดึงเครื่องไม่ได้ไงแขนข้างนี้ดึงเครื่องไม่ได้ก็เลยต้องช่างเขาพ่น
ข้างนี้เลี้ยงใหม่ นี่ไงสุดยอด
เจ้านี้ก็ดีเขาพ่น พ่นต้นให้ด้วย
เนี่ยเนื้อดีแต่ว่ามีเชื้อราฝังอยู่บ้างแต่ไม่ไม่ไม่
พ่นไปแล้วเอ้ยยังฮะเขาบิ๊กยังเหลืออยู่
ไม่ ไม่เป็นอันตรายแล้วอย่างนี้ เนี่ยพี่เชื้อเชื้อรามีบ้างแต่ไม่อันตรายแล้ว
ครับผม
หายแล้ว
ฮะ
เดี๋ยวฉีดเข้มๆไอ้ตัวที่ผมให้วันนี้จะเอามาให้ใช้ฟรีนะ
ครับ
ฉีดลงไปเลย ปัญหาที่เวลาถากมันจะเป็นปัญหาตรงเนี่ยมันจะเน่าอ่ะเนี่ยจะผุไปก่อน เนี่ย ต้อง ปกติใช้สีน้ำมันทาก็ได้ ปัญหาที่ทุเรียน เกิดเนี่ยก็คือตรงนี้มันจะเป็น พอใช้เคมีมากๆเพราะมัน มันจะไปกดราก เนี่ยรากตาย เนี่ยท่อน้ำเลี้ยงไม่มีละในราก คือ ถ้าจะให้เร็วที่สุดต้นนี้ เดี๋ยวผมจะให้ เอา กินพัดเนี่ยเดี๋ยวจะให้ฟรีคู่กับตัวเนี้ยให้ตัวนี้พ่นต้นฆ่าเชื้อราที่เหลือ
ครับ
และกินพัดเนี่ยฆ่าเชื้อราในดินแล้วก็ไปดึงรากฝอย
อ่ะ
เนี่ยรากฝอยของพี่มันมันไม่ทำงานแล้วเนี่ย คือมัน มันกรอบหมดแล้ว
ครับผม
เพราะนั้นมันมันจะทรงอยู่อย่างเงี้ยเรื่อยๆ ต้องพยายามดึงดึงรากฝอยขึ้นมาข้างบนหน้าดินให้ได้ เพราะว่ารากทุเรียนมันจะหากินข้างบน นี่รากแขนงมันมันถูกทับหมดเลยมันหายใจไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ ต้องดึงรากฝอยขึ้นมา ก็เดี๋ยวเวลานั้นเอาน้ำชุ่มๆอ่ะนะแล้วจุลินทรีย์ผมที่จะให้มาเนี่ย หมักไว้ยี่สิบสี่ชั่วโมงกับน้ำตาล
ครับ
แล้วก็เหวี่ยงน้ำให้แฉะมากเท่าไหร่ยิ่งดีแล้วจุลินทรีย์ฉีดโปรยหน้าใต้ทรงพุ่ม
ครับ
จุลินทรีย์ฉีดนี่ได้อันนี้ฉีดได้ฆ่าเชื้อราทีเดียวอยู่
ครับ
และทีนี้เดี๋ยวสบายแล้ว จีพัทไอตัว วัคซีนพืชพ่นใต้ท้องกิ่ง
ครับ
แล้วเดี๋ยวมันจะออกเสมอกันเป๊ะ อยากให้ออกตรงไหนฉีดตรงนั้น
ครับ
ทุกห้าวันสามครั้งยี่สิบเอ็ดวันออกแน่นอน
ครับ
แล้วก็ไปเลือกเอาจะแต่ง แต่งดอกแต่งอะไรไปเลือกเอา มีต้นไหนที่เป็นไม่สบายแรงๆไหม
ผลน้อยของเขา
เดี๋ยวค่อยตีพัดไปเรื่อยๆ จะได้แปลงหน้าเขา
นี่เดี๋ยวจีพัดแรงแรงกว่าสักสี่เท่าตอนนี้
ตีพัดไปเข้มข้นเข้มข้นกว่าอื่น
ครับ
วิจัยใหม่มาล่าสุด
อายุกี่ปีแล้ว
ร้านที่บ้าน น่าจะหก ว่าสวนนั้นเก็บ แปลงหนึ่ง
ไอ้นี่เดิมรอยฝังเข็มไว้ ใช่ไหมพี่
ฮะ เพิ่งฝังเข็มไปเมื่อตอนที่เก็บอยู่
เดี๋ยวเอาไอ้เนี่ย เข้มข้นเนี่ยใส่ไปในรูนี่หน่อยเนี่ยเดี๋ยวเชื้อรากำลังเข้าแล้ว
ฮะ
ใช้ใช้ตัวไหนฝังครับพี่
เอ่อโพลีอาฟอสนะฮะ
อ๋อ ยอดนิยม ผมถ่ายก่อนนะ
โพลีอาฟอสแล้วก็เอ๊ะตัวไหนจำไม่ได้เหมือนกัน เขาจะมียาของเขาด้วยเหมือนกันแต่ปีนี้ผมไม่ได้ใช้ไง
ต้นต้นไหนที่อยากให้ออกดอกเยอะๆครับพี่
ก็เกือบทุกต้นเลยตอนนี้มันก็ทยอยทยอยออกแต่ส่วนมากต้นใหญ่มันจะไม่ค่อยออกแล้วปีนี้จะออก
ปีนี้ไม่ออกใช่ปะ
ยังออกออกล่าออกช้าฮะเพราะว่าปีนี้รู้สึกว่าต้นเล็กๆจะออกทยอยออกกันหมดแล้ว
งั้นเดี๋ยวผมจะให้ ให้จีพัท ไว้เปิดตาดอก ไม่ต้องซื้อฮะเดี๋ยว จะคำนวณว่ากี่ต้นแล้วจะต้องใช้กี่กี่ขวด
ครับ
แล้วพี่ก็ฉีดใต้ท้องกิ่งไล่เฉพาะใต้ท้องกิ่งพอ ทุกห้าวันสามครั้ง
ครับ
แล้วก็เอาจุลินทรีย์ลงต้นไหนที่อยากให้ออก จุลินทรีย์หมักแล้วลงเลย
ครับ
หมักยี่สิบสี่ชั่วโมง
อ่า
พี่เขาเคยใช้ไหมคะพี่เคยใช้เป็น
ไม่ไม่ไม่เคยให้ส่วนมากถ้าถ้ามีปัญหาที่ว่าออกดอกช้าผมจะใช้เป็นปุ๋ยเกล็ด ไปปรึกษาที่ร้านที่โนนสูง ว่ามันมีมันจะมีอยู่แปลงปีที่แล้วอ่ะปีก่อนนู้นมันจะมีสามต้น ก็ออกดอกกันหมดแล้วเหลือแค่ต้นเดียวที่ไม่ออกดอกแล้วผมก็เลยเอาปุ๋ยเกล็ดตัวเนี้ยไปราดโคน ออกเลยครับ หลังจากนั้นเลยฟื้นเลย
อืม
แต่ว่าที่ว่าที่ลุงวันนั้นที่โทรหาลุงโกที่ว่ามันเป็นรอยแตกรอยเชื้อรา ก็สะพายก็เครื่องสะพายหลังขี่ตามรูก็หายนะส่วนนั้น
หายใช่ไหม
ครับส่วนนู้นจะสมบูรณ์กว่าส่วนนี้เยอะ
อ๋อ
เดี๋ยวลองลองแบ่งระหว่าง พี่ใช้สูตรเดิม กับพี่มาใช้สูตรประหยัดแล้วก็ปลอดภัยดูซิว่าอันไหนมันจะคุ้มกว่ากัน
ครับ
เร็วกว่ากัน
ครับ
นะ จะได้เปรียบเทียบได้ถ้าเรามาใช้รวมกันปุ๊บเดี๋ยวตายก็ไม่รู้ใครทำตาย
ฮะ
ดีก็ไม่รู้ว่าใครทำดี <laughs> เสียเงินสองต่อ
ฮะ
ลองแยกกันใช้
ครับ
เอาผมใช้น้อยๆก็ได้สักสี่ห้าต้น พอ
จะใช้ต้นที่ว่าหลักๆก่อนแล้วกัน
อ่า ต้นไหนที่ที่เป็นอะไรแยกเป็นสองสองต้นเลย
ครับ
ใช้ของเราต้นหนึ่ง ของทางพี่ต้นหนึ่ง
ฮะ
ทางสูตรของเคมีเขา
ครับ
แล้วเรามาเปรียบเทียบกัน ก็เท่ากับเดี๋ยวพี่นับดูที่ว่ามีมีประมาณกี่ต้นที่ที่ดอกไม่ค่อยออก
อืมคำนวณยากนะ
ไม่งั้นก็เดี๋ยวผมให้ใช้ไว้ห้าต้นกันแล้ว อ่ะพี่ลองทำห้าต้น
ครับ
อย่างเช่นต้นเนี้ยด้วย
ครับ
แต่ห้าต้นเนี่ย เออจุลินทรีย์เนี่ยที่ให้ไว้เนี่ยมันฉีดได้ประมาณสี่ห้าสิบต้น
ครับ
เพราะนั้นจุลินทรีย์พี่จะไปใช้กับตรงไหนก็ได้หรือจะหมักแค่พอใช้ก็แล้วแต่ ต้นหนึ่งมันใช้ไม่ไม่เกินห้าลิตรหรอก
ครับ
เหวี่ยงน้ำให้ชุ่มแล้วจุลินทรีย์ฉีดโปรยหน้า
ครับ
ตอนบ่ายบ่ายเย็นเย็นร่มๆอย่างเงี้ยก็ได้ มันจะมุดลงดิน แล้วมันจะไปดึงไอ้พวกรากฝอยขึ้น
ครับ
มันน่าน่าน่าจะจะทำให้ออกลูกไวขึ้น ออกดอกไวขึ้น
ครับ
แล้วจีพัทก็พ่นใต้ท้องกิ่ง ส่วนอันนี้พี่ก็เอาไว้ ไว้ใช้เชื้อราแรงๆปุ๊บเอาให้เข้มข้นที่สุดจะใช้แปรงทาก็ได้ทาปุ๊บหายทันทีวันเดียวหาย เดี๋ยวไปมอบตรงนู้นเพราะต้องเอาจุลินทรีย์ไว้ให้ด้วย แล้วถ้าวิธีทำเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยคุยกันถ้าไม่เข้าใจนะครับ เนี่ยพวกนี้ตัวแสบเลย นี่คือ ลูกที่มันมีปัญหาเรื่องเชื้อราเข้าไป ท่อน้ำเลี้ยงเนี่ยถ้าสมมติว่ากิ่งมันอยู่ตรงไหนพวกเนี่ย รากรากแขนงมันจะอยู่ตรงนั้น แล้วถ้ามันเป็นท็อปตรงนี้ก็รากเส้นนี้ดูดเราก็รักษารากเส้นนี้ แต่อันนี้มันมันไม่มีท็อปหรอกเพียงแต่ว่ามันมันไม่ มันทรงนี้ เนื่องจากมันช็อกเดิมเคยใช้เคมีหรืออะไรประมาณ เยอะๆใส่ปุ๋ยเยอะๆอะไรเงี้ย พี่ลองลองคุยให้ผมดูนิด อันนี้ไม่ต้องลึก
แขนพี่ก็ไม่ค่อยดี
ได้ได้เออหาหายแล้วครับ
อ้าวแล้ว
เออ
ได้ครับ
ได้ ปัญหาของทุเรียนถ้ามันโทรมๆบางทีมันจะเป็นรา ที่ขอดิน ไปท็อปมันจะกินคอดิน โอ้ยอันนี้ดี ไม่มีปัญหาเลย เพียงแต่ รากมันไม่ค่อยได้หายใจ บางทีไม่รู้ว่ารากอะไรบ้างปลูกพืชรวมกัน แล้วปุ๋ยอินทรีย์พี่ใช้ปุ๋ยอะไรบ้างครับ
เออเป็นปุ๋ยไอ้ค้างคาวอะครับค้างคาวทองอะ
ทั้งที่ทั้งคราว
ครับ
แล้วถ้าเป็นอินทรีย์แท้เลยอ่ะพี่เคยใช้อะไรไหม
อินทรีย์แท้ ไอ้นั้นมันเป็น อินทรีย์เคมีและฐานทอง
ใช่ มันจะเค็ม มันจะมี เอ็น พี เค อยู่ข้างใน
ครับ
แต่ไม่เป็นไรอย่างนี้ก็ได้ เดี๋ยวต้นเนี้ย ผมผมว่าแก้ง่าย ไม่ไม่มีปัญหา เพราะว่าเนื้อเยื่อมันไม่ได้เป็นไร เดี๋ยวจุลินทรีย์ลงรอบ แล้วก็เดี๋ยวเอา จีพัทฉีด
ครับ
ไล่ ท้องกิ่งเลย ถ้าฉีดตัวตัวสีชมพูก่อนเนี่ย ใส่ฟอกกี้ฉีดไปฉีดไอ้พวกนี้ทิ้งก่อน
ครับ
เดี๋ยวผมว่า เดี๋ยวก็หายครับ
ฮะ
ไม่น่าจะเกิน ครึ่งเดือน
ครับ